FC มาแล้วนะตะวันออก <laughs> พี่สมชายถามหาใหญ่ไม่มีคลิปตะวันออก
ฮะ อ่า
วันนี้เหียเนี้ยเจ๊เจนนะแปลงนี้ อัปเดตกันหน่อย นี่ฝนลงเพิ่งจะได้ถ่าย ยังแฉะๆอยู่เลยเนี่ย
แฉะแฉะตลอดเลย
แฉะตลอด อันนี้คือคาดการจะลงสารยังไงนะ จะลงได้ไหมเนี่ย
ผมกะว่าอีกสัก 4-5 วันรอฝนแรง ตอนนี้รอฝนแรง
แต่ว่าจังหวะใบหน้าลงเนาะ ชุดใบเยอะมาก นี่ แต่ว่าเพี้ยก็แรงนะ
ครับ
นี่ร่องรอยเนี่ย มีรอยโดนกิน
พี่ไม่เคยขาดเลยปีนี้
เอาพี่ไม่เคย ไอ้ดีหรือไม่ดี เอานี่ไง
ค่ะ
ใกล้ๆนี่ฝากเตือน FC ด้วย นี่ อันนี้รอบฉีดวันไหนนะพี่
ผมฉีดทุก10 วัน
อันนี้เลย
แต่บางครั้งก็เกินปีเนี่ยบางทีเจอฝน
อ๋อมันฉีดไม่ได้
ครับฉีดไม่ได้
นะ FC นี่อีกปัญหาหนึ่งคือฉีดไม่ได้เลยนี่ไม่คือเพี้ยมันมาแล้วแต่ละฝนมันตก เราฉีดไปก็เสียเปล่าอีก
ครับบางวันฉีดได้สักไม่ถึงชั่วโมงฝนก็มาล้าง
FC ดูเพี้ยมันออกไข่เป็นหอยเห็นไหม ออกเป็นหอยเรียบร้อย โอ้โห ชุดใบรู้สึกว่าจะหนากว่าปีก่อน
ครับ
เดี๋ยวถาม โปรแกรมเนาะเราลงสารแล้วนี่ สมมุติว่าเนี่ย 3-4 วันเนี้ยฟ้าเปิดแล้วเราลงสารแล้ว
ครับ
โปรแกรมของพี่เนี้ยยังไงต่อไม่รู้
ก็ รายงานก็สะสมไปนะครับ
สะสมไปเรื่อยๆ
ครับเรื่อยๆ แล้วก็ถ้าปุ๋ยก็ลง12 6 12สักครั้งหนึ่ง
สักครั้งหนึ่งนะเดี๋ยวเราเดินมาต้นนี้เดี๋ยวจะสรุปให้
ครับ
FC ฟัง ต้นนี้ก็ได้โอ้โหให้ FC ดูจริงๆใบเงี้ยมันควรลงได้แล้วเนาะ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้ฝนมันมามันลงไม่ได้
แต่ ปีนี้มันฝนมาตลอดเลย
ฝนมาตลอดนะ FC เสียดายจังหวะแบบ หลายแปลงเขาก็จะเป็นเหมือนเราเนี่ยแหละไม่ใช่ว่าเป็นเฉพาะแปลงเราใช่ไหม
ครับ
ข้างๆตกไหม
เหมือนกันเลย
แต่ปีนี้เดี๋ยวตอนสะสมอาหารน่ะเนื่องจากพี่เนี้ยใช้โดรนใช่ไหม
ครับ
ใช้โดรนแล้วก็รอบประมาณ10 วันครั้ง
ครับ
ก็ปีนี้อาจจะให้ FC เนี่ยอาจจะใส่ตัว ปุ๋ยไปหน่อยนึง
อือฮึ
เพราะว่าไม่งั้นใบมันจะไหลเราก็ไม่รู้ว่าฝนจะหยุดตอนไหน
อือฮึ
นะ ใส่พวก04256ก็ได้อะไรเงี้ย
ครับ
ปีนี้น่ากลัว
ครับ
เพราะว่าเห็นเพื่อน
เดาไม่ได้เลยอ่ะ
เดาไม่ได้เห็นว่าเพื่อนเราที่ลงสารไว้นี่ใบออกหมดแล้ว
ครับ
ดอกยังไม่ออกนะ
ลง ลงสารก็ยังออกใบอ่อนกันนะ
ก็ยังออกไปอ่อนกันนะโอ้โหนี่คุมแล้วคุมอีกบางคนนี่ฉีดทั้งปุ๋ยเกล็ดทั้งแม็กคุมไว้ตลอด
อ่า
ใบมาจนได้
ฮะ
ทีนี้เราก็ไม่ประมาทนะ
ฮะ
เราก็ต้องเสริมเขาบ้าง ทีนี้เดี๋ยวให้ดูมาถึงต้นข้างหน้าเนี่ยโซนนี้คือเป็นโซนที่เราไว้ลูกค่อนข้างเยอะ
ครับ
นะมีอาการหนึ่งต้นนะ แต่นี้อาจจะต้องเขาเรียกว่ามาซ่อมรักษาเขา
ฮะ
ต้นนี้นะครับ
เดี๋ยวถ้าเกิดอาการมันเอาไม่อยู่เอาไม่ไหวจริงก็คงค่อนปรุงใหม่
แผนกตัดนี่รอเลยนะแต่ว่าเดี๋ยวคือสภาพเขายังไปได้อยู่เพราะมันมีการแตกใบอ่อน
ฮะ ใบยังพอเขียวใบไม่ร่วงก็ยังพอ
มันแตกใบอ่อนได้อยู่แต่ระบบรากอาจจะมีปัญหา
ครับ
เดี๋ยวหมดฝนอาจจะต้องซ่อมกันหน่อยเนาะ
อือฮึ
คือตอนเนี้ยเราปรับอะไรไปก็ฝนลงฝนลงอยู่เงี้ยนะ FC จะต้องรอนิดนึงถ้าเขายังมีโอกาสอยู่เงี้ย นะส่วนใหญ่ก็จะเป็นท็อป กับพวกฟิวซาเรียมเนี่ยพวกกิ่งแห้ง
อือฮึ
ก็จะมีให้เราเห็นอยู่ เขาว่าเป็นกันเกือบทุกแปลงเหมือนกันปีนี้
อ่าฮะครับ
โลบมีไหมเพื่อนเราเป็นกันไหม
เป็น <laughs> ของพี่สาวก็เป็นบนกันอยู่
เหรอ คือดินมันไม่ยอมแห้งเนาะ
ฮะ
นี่ขนาดของเรายกโคกหน่อยนะ
ครับ
คนที่ไม่ยกโคกเลยนี่น่ากลัว
อือฮึ
ที่ว่าแช่น้ำนานเลยอ่ะ ไม่ขุดร่องไม่เลยนี่น่ากลัว
แบบนั้นเป็นทั้งผืนเลยดินแฉะทั้งผืนเลย
อ๋อของพี่สาวเราก็เป็นแบบนั้นดิ
เป็น
เพราะเคยไปแปลงแกจะเป็นพื้นราบ
อือฮึ
แล้วหญ้าเยอะมาก
ครับ
แปลงพี่สาวน่ากลัว
อ่า
เป็นไหมป่วยไหม
ป่วยเขาบ่นอยู่
โอ้
<laughs> รักษาเรื่องต้นเน่า
ปีนี้จะเหนื่อยหลายแปลงเลยเพราะว่ามันไม่มีช่วงให้เรารักษาด้วย
ครับ
บางแปลงถึงขั้นฝังเข็มป้องกันก็อันนี้แล้วแต่หน้างานแล้วกัน
ครับ
แต่แปลงเราปีนี้ไม่ได้ฝังเข็มเนาะ
ครับไม่ได้ฝัง จะ ใช้ฉีดต้นฉีดดิน
ฉีดต้นฉีดดินอันนี้มีการขูดเพื่
ขูดเพื่อหาโรคครับ
อหาโรคนะ
ขูดทุกต้นเลย
ก็ถือว่าเรามองไปก็ไม่ได้มีปัญหาเนี่ยพี่เนี่ยลงตรงนี้หน่อย ให้เขาเห็นภาพตรงนี้หน่อย คือสภาพต้นจากที่เราปีก่อนเราก็ถือว่าไว้ลูกเยอะเนาะ
ครับ
ก็ยังไม่ค่อยเจอปัญหาอะไรใช่ไหมพี่
อือฮึ
โทรมเสริมไหม
ไม่โทรมเรื่องโทรมไม่มีแต่ว่ามันมีปัญหาตรงฝนตกชุกอย่างเดียว ฝนตกชุกอาจจะมีเรื่อง ไฟท็อปกับฟิวซาเรียมน่ะ
อ๋อนั่นก็มีทุกแปลงเลย
แต่เรื่องโทรมแบบนั้นไม่มีนะ
ไม่มีเนาะ
ครับ
แล้วเรา จะแต่งอีกไหมหรือว่าไงไม่แต่งแล้วเนี่ยมันหมดเวลาแต่งแล้ว
มันหมดเวลาแต่งแล้ว ปีนี้คงเอาแบบนี้เลย
ชุด
จะแต่งแค่แขนงอย่างเดียวแขนงใน
เหรอ เพราะยังถือว่าหนาเนาะ
ครับ
แปลงพี่เนี้ยยังถือว่ากิ่งเยอะนะ
กิ่งยังเยอะกิ่งแน่น
กิ่งในยังเยอะอยู่หนามาก แต่ว่าปีนี้หมดรอบแต่งแล้วนะ
ปีนี้หมดรอบแต่งแล้ว ถ้าแต่งต้องแต่งก่อนใบสอง
ครับ อันนี้ ถือว่ากิ่งนี่แบกลูกดีมาก
ครับ
ก็เดี๋ยวสรุปให้ FC ฟังว่าหลังจาก เนี่ยเดี๋ยวเราหาจังหวะลงสารใช่ไหม
ครับ
ก็สะสมอาหารไป
อือฮึ
ไอไนโทรแพนพึ่งเทอร์โบแต่ว่ารอบนี้ผมจะให้ใส่แคลเซียมโบรอนไปด้วย
ครับ
เพราะเวลามันน้อยแล้ว
อือฮึ
แล้วก็บวกกับทางดินมันค่อนข้างแฉะการดูดอาหารทางดินจะช้า
ครับ
ได้น้อยช่วงนี้นะครับ แล้วหลังลงสารเนี่ยเราหาจังหวะแรงๆนิดนึง
รอจังหวะแรงนะครับ
เราจังหวะแรงเติมปุ๋ยหน่อย
ครับ
เพราะปุ๋ยก็น่าจะห่างมาพอสมควร นะครับก็ใส่เป็นสิงห์ใหญ่ 12 62 สะสมเพื่อการออกดอก กับโปรแคป
ครับ
ก็โชยโชย โชยโชยไปในรอบหลังลงสารแต่อย่าให้เกินประมาณ15วัน
แต่ปุ๋ย การใส่ปุ๋ยมีอย่างนึงคือต้องใส่ห่างจากโคนสัก เมตรสองเมตรอะ
อ๋อ ตรงนี้นะ
ใส่ปลายใบอะใส่ปลายอะไรดีปลายกิ่งปลายทรงพุ่ม
ใส่ไปปลายทรงพุ่ม ปลายทรงพุ่มตรงนี้
พยายามไม่ให้ปุ๋ยไปรบกวนโคนไม่งั้น
เดี๋ยวเน่านะ
ครับ
เพราะมันนี่มันหน้าฝนไง
อ่าฮะ
หรือแล้งจริงแล้งเราก็ไม่ใส่ชนอยู่แล้ว
ครับ
ปกติใส่ปุ๋ยเราใส่เนี่ยกลางๆทรงพุ่มออกมา แต่ว่าโปรแคปเราหว่านชนได้
ครับ
เพราะตัวนั้นมัน pH ประมาณ 7 มันก็จะช่วยในเรื่องของเชื้อราได้บางส่วน
อ่าฮะ อือฮึ
อันนี้ก็เป็นแนวทาง
แต่มัน อ่าฮะใช่แนวทางเพราะมันเคยที่เคยใส่มาบางทีลูกน้องใส่ไก่โคนบ้างอะไรบ้างแต่ปัญหาเรื่องไฟท็อปไม่หายเลย
อ๋อมันกินอาหารตลอดเลย
อือฮึ
ได้ปุ๋ยไปกินอีกแล้ว <laughs> แต่หลังที่เราถอยตรงนี้เรามันดีขึ้น
เดี๋ยวต้นเน่าเดี๋ยวต้นเน่า ครับ
FC นี่คือภาพรวมนะของสวนเฮียเนี้ย เจ๊เจนว่าณวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
วันนี้ที่1
วันที่1 ตุลา
เนี่ย 1 ตุลา
4 โมงเย็นนี่จะฉลองอะนะ
<laughs> ก็ เราก็ไม่มีโชคทั้งนั้นนะ
เรามีโชคทางขายทุเรียน
เราต้องใช้กำลังใช้แรง
ใครมีโชคก็ขอให้โชคดี FC เนี่ยสวนนี้ยังไม่ลงสารแต่ว่าใบค่อนข้างจะพร้อมแล้ว
ครับ ครับ ครับ
แค่รอแล้งอาจจะลง
รอแรงครับ
แดดเปรี้ยงๆสักวันหนึ่ง
ครับ
เราก็ บินโดรน ลงสารบินโดรนไหม
แต่อาจจะใช้คนนะ คงจะใช้คนตอนพ่นสารนะ
อ๋อหลังนั้นก็โปรแกรมสะสมอาหารทุก10 วัน
ครับ
เพราะแปลงนี้สะสมเร็วไม่ได้เพราะรอบไม่ทัน กว่าจะวนมาถึงแปลงนี้ก็10 วัน
นะฮะ
นะครับ
มันติดฝนติดอะไรบางมันทำให้มันไม่10 วันเป๊ะ
ถ้าฝนแรงอาจจะขยับ
ครับ
มาได้7 วันอะไรเงี้ย
ครับ
นะครับ ทางดินก็ใส่สิงห์ใหญ่ 12-6-2 กับโปรแคป2ตัว นะช่วงนี้
ครับ
หลังนั้นสะสมอาหารไปเรื่อยแล้วเราก็มาลุ้นว่าช่วงแล้งประมาณสักกลางเดือนตุลาคม นะครับใบเริ่มชันตันกระดกหรือยัง
อือฮึ
ฟอร์มตาดอกมายัง
ฮะ
เดี๋ยวอัปเดตกันอีกทีในช่วงนั้นของเฮียเนี้ยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะเท้าความในเรื่องของฤดูที่ผ่านมากับเฮียเนี้ยสักหน่อยนะ FC รอติดตามคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเกษตรโซลูชันและเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ